สวัสดีครับนักเรียนพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ รหัสวิชาวแหวน 32101 นะครับ ครูขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ครูชื่อครูวิรชิตพงษ์พิษอ่อนนะครับ ได้รับมอบหมายให้มาสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาในรายวิชานี้นะครับ เรามารู้จักขอบข่ายวิชานะครับ รู้จักวิธีการเรียน รู้จักวิธีการที่เราจะทำให้รายวิชานี้เป็นรายวิชาที่สนุกนะครับ มีการเรียนที่สนุกสนาน แล้วก็แฝงไปด้วยความรู้นะครับนะขอบข่ายของเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ก็จะมีหน่วยการเรียนรู้ที่สำคัญอยู่ 3 หน่วยนะครับ ที่นักเรียนต้องเรียนกันในเทอมนี้นะครับ แต่ละหน่วยก็จะเน้นหนักไปในแต่ละเรื่องนะครับ ซึ่งมีความสำคัญพอๆกันนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ ก็จะพูดถึงแรงและการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งมีข้อหลักๆก็คือ 1.1 ครับ การเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนเคยได้ผ่านหูผ่านตาแล้วก็ได้เคยเรียนมาบ้างแล้ว แต่ในรายวิชานี้นะครับ เราจะเน้นในเรื่องของ concept ทฤษฎีนะครับ แล้วก็ความเข้าใจที่นักเรียนยังคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ ในหัวข้อของการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ก็จะไปพูดถึง ในหัวข้อแรกครับตำแหน่งระยะทางและการกระจัดครับนะในหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงการบอกตำแหน่งในลักษณะต่างๆนะครับนะระยะทางและการกระจัดมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในหัวข้อที่2นะครับก็จะพูดถึงอัตราเร็วและความเร็วนะครับนะการใช้อัตราเร็วเราจะใช้ตอนไหนนะครับ ความเร็วเราจะใช้ตอนไหนนะครับ แล้ว 2 ตัวนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ หัวข้อที่ 3 จะพูดถึงความเร่งนะครับนะที่ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่นะครับ นะแล้วก็พูดถึงการตกอย่างอิสระนะครับ หรือการตกภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะครับนะ ต่อไปหัวข้อที่2นะครับ เราก็จะเจาะจุดไปเรื่องแรงนะครับนะในเรื่องแรงเนี่ยเราก็จะไปหาค่าของแรงลัพธ์ นะครับนะที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ ด้วยรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาค่าแรงลัพธ์จากการวาดรูปเองนะครับ หรือการหาค่าแรงลัพธ์จากการคำนวณนะครับนะหัวข้อต่อไปก็จะเป็นการหา ค่าจากกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับ ซึ่งนักเรียนรู้อยู่แล้วว่ากฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะครับ เราก็จะเอากฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเนี่ยไปหาค่าแรงนะครับ แล้วก็คำนวณโดยใช้กฎการเคลื่อนที่ทั้ง 3 ข้อของนิวตันนะครับ ต่อไปหัวข้อที่ 1.3 นะครับ ถือว่าเป็นหัวข้อใหญ่อีกหนึ่งหัวข้อหนึ่งนะครับนะเป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ หรือการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งรูปพาราโบลานั่นเองนะครับ นะเราก็จะไปพูดถึงหลักการพื้นฐานของการเคลื่อนที่ครับว่า การเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ยมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะครับ รูปแบบต่างๆของการเคลื่อนที่มีกี่รูปแบบ นะและแต่ละรูปแบบมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับนะสำหรับการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ ต่อไปในหัวข้อที่ 1.4 นะครับ เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ ในการเคลื่อนที่แบบวงกลมก็จะไปพูดถึงแรงสู่ศูนย์กลางนะครับนะทำไมวัตถุยังเคลื่อนที่เป็นวงกลมอยู่ได้นะครับนะนักเรียนก็ต้องทำความเข้าใจกับแรงที่มันวิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเองนะครับ ไปพูดถึงการเคลื่อนที่บนทางโค้งนะครับ ในกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่เป็นทางโค้งเนี่ยมีแรงเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่านะแล้วทำไมวัตถุยังเคลื่อนที่อยู่บนทางโค้งได้นะครับ ไปพูดถึงการโคจรของดวงดาวนะครับ ซึ่งเราถือว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะ ในหัวข้อถัดไปนะครับ ก็จะพูดถึงการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับนะ ชื่อว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบอย่างง่ายครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันง่ายจริงหรือเปล่านะครับนะเขาบอกว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบง่ายที่สุดแล้วนะครับนะเราก็จะไปดูปริมาณต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นะครับของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ แล้วก็ไปดูกฎของฮุกนะครับนะที่ใช้กับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ นะอันนี้คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ครับ ต่อไปหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับนะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ เราก็จะฉีกไปในเรื่องของฟิสิกส์นิวเคลียร์เลยนะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะเคยได้ยินนะครับเรื่องนิวเคลียร์มาบ้างแล้วนะครับ ในหัวข้อนี้เราก็จะไปเน้นในเรื่องของกัมมันตภาพรังสีนะครับนะเพราะว่า นิวเคลียร์หรือว่า ฟิสิกส์นิวเคลียร์เนี่ยเราก็ จะไปเน้นในเรื่องของกัมมันตภาพที่ทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับนะไปดูชนิดของกัมมันตภาพรังสีนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ชนิดด้วยกันนะครับ สมบัติของกัมมันตภาพรังสีมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะมีอำนาจในการทะลุทะลวงมากไหมนะถ้าเกิดโดนกัมมันตภาพรังสีแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดกันในหัวข้อนี้นะครับ ประโยชน์ของกัมมันตภาพรังสีมีไหม เราบอกว่าเราเห็นมันดูเหมือนน่ากลัวครับ แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์บ้างไหม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ กัมมันตภาพรังสีกับมนุษย์นะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับนะในหัวข้อที่ 2.1 นะครับ ต่อไปหัวข้อที่ 2.2 พลังงานนิวเคลียร์นะครับนะเราไปดูว่า ไอ้นิวเคลียร์ที่เราได้ยินเนี่ยมันมีพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็จะไปดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในกัมมันตภาพรังสีแล้วเกิดเป็นพลังงานนิวเคลียร์นะครับ ปฏิกิริยาตัวแรกนะครับก็คือปฏิกิริยาฟิชชันนะครับนะ ปฏิกิริยาตัวที่ 2 ก็คือปฏิกิริยาฟิวชันนะครับ นะปฏิกิริยา2ตัวนี้สามารถทำให้เกิดพลังงานนิวเคลียร์ได้ครับแต่จะมีองค์ประกอบที่ลักษณะการเกิดที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในหัวข้อพลังงานนิวเคลียร์นะครับ ต่อไปเราไปดูหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับนะเป็นเรื่องของพลังงานและพลังงานทดแทนนะครับนะในหัวข้อนี้นะครับก็จะไปพูดเน้นย้ำในเรื่องของพลังงานหัวข้อแรกก่อนเลยนะครับพลังงานเราจะไปดูว่า ประเภทของพลังงานเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับนะ แล้วก็ไปโฟกัสที่กฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับนะเขาบอกพลังงานย่อมไม่สูญหายไปจากโลกนี้เอาง่ายๆนะครับไม่ย่อมไม่สูญหายไปจากโลกนะย่อมไม่สูญหายไปจากสิ่งที่มันเป็นอยู่นะครับฉะนั้นเราจะไปดูว่ากฎการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับหัวข้อที่2ก็จะไปเน้นในเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับนะก็จะไปดูประเภทของพลังงานทดแทนแล้วก็ประโยชน์ของพลังงานทดแทนที่เราจะได้รับนะครับหรือเราจะใช้พลังงานทดแทน ไปแทนสิ่งใดได้บ้างนะครับซึ่งโลกเราตอนนี้ต้องการอย่างมากคือเรื่องพลังงานทดแทนนะครับ ก็จบไปครับสำหรับขอบข่ายรายวิชานะครับ วิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับซึ่งมีทั้งหมด3หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ต่อไปมาดูชิ้นงานพลังงานและการวัดผลประเมินผลนะครับ สำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับก็จะมีชิ้นงานพลังงานและการวัดผลประเมินผลดังนี้ครับ ในหัวข้อที่1ครับกิจกรรมที่นักเรียนต้องดำเนินนะครับหรือต้องทำภายในห้องเรียนหรือในห้องปฏิบัติการนะครับนอกจากกิจกรรมแล้วก็จะมีแบบฝึกเสริมทักษะวิทยาศาสตร์นะครับที่นักเรียนต้องดำเนินการนะครับแยกเป็นถ้าเกิดเป็นภาคปฏิบัตินะครับเราก็จะจัดกิจกรรมอยู่ภายในห้องเรียนนะครับ ในห้องเรียนแต่ถ้าเกิดเป็นระบบออนไลน์นะครับในสภาวะที่ เราไม่สามารถเรียนในระบบ จริงได้หรือว่าไม่สามารถที่จะมาทำการทดลองในห้องได้นะครับเราก็จะมีภาคปฏิบัติเสมือนจริงนะครับผ่านระบบออนไลน์เช่นเดียวกันครับ ต่อไปการวัดผลประเมินผลนะครับนะสำหรับการวัดผลประเมินผลของครูนะครับก็จะมีทั้งหมด3หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับที่ครูจะวัดผลประเมินผลนักเรียนนะครับ ด้านแรกก็คือด้านของความรู้ครับนะในหัวข้อนี้ก็จะวัดองค์ความรู้นะครับที่นักเรียนได้รับนะแล้วนักเรียนได้พยายามสรุปองค์ความรู้แล้วมีความรู้นะครับความชำนิชำนาญในการ ได้ฝึกปฏิบัติในการทำกิจกรรมมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะเป็นการวัด ระดับองค์ความรู้ด้วยกันนะครับต่อไปด้านที่2ก็จะเป็นการวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับอาจจะเป็นการวัดจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมการทดลอง การนำเสนอ การสรุปผลการทดลอง การได้ทำกิจกรรมกลุ่มนะครับนะถือว่าเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ครับ เราก็จะดูจากการได้เข้าร่วมกิจกรรมของนักเรียน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การตรงต่อเวลาทำงานที่ได้รับมอบหมายตรงตามกำหนดนะครับ แล้วก็เสร็จตามที่ครูได้ มอบหมายไว้นะครับนะเนาะอันนี้ถือว่าเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์นะครับ รวมทั้งนักเรียนนะครับ ก็จะมีเจตคติกับวิทยาศาสตร์เป็นอย่างไรนะครับ ถือว่าเป็นการวัดผลประเมินผลเช่นเดียวกันครับ ต่อไปมาดูสัดส่วนคะแนนในการวัดผลประเมินผลนะครับนะ การให้สัดส่วนคะแนนของครูนะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือการวัดประเมินผลระหว่างภาคเรียนนะครับ จะมีน้ำหนักคะแนนจำนวน 50 คะแนนด้วยกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับนะก็จะแยกเป็น 2 หัวข้อใหญ่นะครับ ก็คือก่อนสอบกลางภาคเราจะมีน้ำหนักคะแนน 25 คะแนนนะครับ แล้วก็หลังสอบกลางภาคมีน้ำหนักคะแนน 25 คะแนนเช่นเดียวกันครับ ถามว่าการวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียนดูจากอะไรได้บ้างนะครับนะการวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียนก็ดูจากใบงานใบกิจกรรมนะครับ การฝึกปฏิบัติภายในห้อง การทำกิจกรรมการทดลอง การเสนอ การสอบเก็บคะแนนย่อยนะครับ การวัดผลประเมินผลทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎีนะครับนะซึ่งจะมีน้ำหนักคะแนนถึง 50 คะแนนด้วยกันนะครับ ต่อไปข้อ 2 การวัดประเมินผลกลางภาคนะครับ ก็ถือว่าเป็นการวัดผลสัมฤทธิ์โดยรวบยอดครึ่งเทอมนะครับ หรือกลางภาคนั่นเองนะครับ จะมีคะแนนอยู่น้ำหนัก 20 คะแนนนะครับ อันที่ 3 การวัดประเมินผลปลายภาคเรียนนะครับ ปลายภาคเรียนเนี่ยก็คือการวัดผลสัมฤทธิ์สุดท้ายนะครับ ในเรื่องของ ด้านองค์ความรู้นะครับนะด้านของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านของคุณลักษณะพึงประสงค์หรือเจตคติทางวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักคะแนนถึง 30 คะแนนด้วยกันนะครับ เนาะรวมแล้วนะครับสัดส่วนคะแนนการวัดผลประเมินผลก็คือ 100 คะแนนนะครับ ต่อไปมาดูข้อปฏิบัติในการเรียนนะครับ นะถือว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันนะครับในการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ข้อ 1 การเตรียมความพร้อมก่อนเรียนครับ นะถามว่าเตรียมความพร้อมเรื่องอะไรบ้างนะครับ เตรียมความพร้อมในเรื่องที่1ครับอุปกรณ์การเรียนนะครับ นักเรียนต้องเตรียมความพร้อมก่อนเรียนในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนครับ นักเรียนต้องมีหนังสือแบบเรียน ตอนนี้เรามีหนังสือแบบเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพม.5 เล่ม 2 นะครับ เป็นของสำนักพิมพ์แม็กนะครับแจกให้กับนักเรียนได้ไป อ่านทบทวนศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยตอนนี้ได้ศึกษาความรู้มาแล้วได้อ่านเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มจากกิจกรรมการเรียนการสอนกันนะครับ นักเรียนต้องมีสมุดในการจด บันทึก องค์ความรู้หรือว่าสรุปองค์ความรู้นะครับนะ อันที่ 3 ที่ขาดไม่ได้ก็คืออุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับ ถือว่า เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องมีอยู่แล้วนะครับนะใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในกรณีที่เราไม่สามารถเรียนในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ได้แบบปกตินะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการสนับสนุนการเรียนระบบออนไลน์นะครับ ถามว่ามีอะไรบ้างครับ อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์นะครับ สื่อโซเชียลต่างๆนะครับ แหล่งเรียนรู้สื่อนวัตกรรมที่ครูพยายามจะส่งลงไปในโลกออนไลน์นะครับ ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม แล้วก็พัฒนาทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ต่อไปความพร้อมอันที่2นะครับครูถือว่าความพร้อมนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ ก็คือความพร้อมของตัวผู้เรียนเอง หรือความพร้อมของนักเรียนเองนะครับนะถามว่าในความพร้อมของตัวผู้เรียนต้องมีอะไรบ้างครับอันแรกเลยครับที่ขาดไม่ได้คือนักเรียนต้องเข้าเรียนครับ ตามตารางเรียนนะที่คุณครูที่ปรึกษาได้แจกให้นักเรียนนะครับ ตามตารางเรียนที่นักเรียนได้รับมอบหมายให้เรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ต่อไปนักเรียนต้อง สรุปองค์ความรู้ครับ ในขณะที่เราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ หรือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ แล้วนักเรียนต้องสรุปองค์ความรู้ลงไปในสมุดนะครับ หรือในแบบที่ครูจัดเตรียมไว้ให้นะครับ จัดทำชิ้นงานภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะครับนะแล้วก็ส่งชิ้นงานภาระงานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยตรงตามกำหนดเวลา นักเรียนมีปัญหาไม่เข้าใจมีปัญหาติดขัดในเรื่องการทำชิ้นงานภาระงานให้นักเรียนติดต่อครูผู้สอนนะครับนะครูยินดียอมรับฟังแล้วก็ให้คำแนะนำนักเรียนอยู่เสมอนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือ เป็นสิ่งสำคัญมากครับ นักเรียนต้องทบทวน ค้นคว้าเพิ่มเติมครับนะ ถือว่าเป็นหัวข้อหลักเลยนะครับ นักเรียน ต้องไปทบทวนและศึกษาค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในการเรียนรายวิชานี้นะครับ ต่อไปช่องทางในการเรียนครับ ช่องทางในการเรียน ถ้าเกิดเป็นการเรียนใน เวลาปกตินะครับ ที่สามารถมาเรียนในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ได้นะครับ เราก็จะเจอในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับนะที่คุณครูใช้สอนก็จะเป็นห้อง 1204 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการเรียนในระบบออนไลน์นะครับนะซึ่งสถานการณ์ที่เราไม่สามารถเรียนในห้องปฏิบัติการได้นะครับ เราก็มีแหล่งเรียนรู้ครับ ซึ่งนักเรียนก็ได้เข้าไปเป็นสมาชิกนะครับกันอยู่แล้วนะครับ แหล่งเรียนรู้ที่เราจะใช้ก็คือ Google Classroom นะครับ แล้วก็ Google Meet นะครับ แล้วตอนนี้ครูได้ ใช้กลุ่มไลน์นะครับวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับนักเรียนก็ ส่วนใหญ่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์นี้เรียบร้อยแล้วครับนะครูก็จะแชร์นะครับความรู้องค์ความรู้วิธีการชิ้นงานนะครับแล้วก็ แหล่งสืบค้นข้อมูลนะครับนะให้กับนักเรียนผ่านกลุ่มไลน์วิทยาศาสตร์นี้นะครับนะและสำหรับภาคเรียนนี้นะครับครูได้ทำช่องวิดีโอนะครับนะที่ได้อัพลง YouTube นะครับในกรณีที่เราได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนกันอยู่นะครับแล้วครูก็ได้ นะครับอัพวิดีโออัด เพื่อให้นักเรียนสามารถไปดูเนื้อหาย้อนหลังได้นะครับผ่านช่อง KV Channel นะครับนะนักเรียนก็เข้าไปดูนะครับวิดีโอย้อนหลังในกรณีที่ไม่เข้าใจต้องการไปทบทวนองค์ความรู้นะครับหรือต้องการไป ฝึกความชำนิชำนาญในการแก้โจทย์ปัญหาทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับก็ฝากเข้าไป ดูย้อนหลังในช่อง KV Channel นะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดช่องการติดต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนะกด Subscribe นะครับเพื่อให้นักเรียนได้พบกับ แหล่งเรียนรู้ที่ครูพยายามจะปล่อยนะครับหรือว่าจะแชร์ลงไปในช่อง KV Channel อยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อไปในกรณีที่ต้องการติดต่อคุณครูนะครับนะติดต่อครูผู้สอนนะแนะนำตัวอีกทีนะครับ ครูชื่อครูวิรชิตพงษ์พิษอ่อนนะครับเรียกเล่นๆว่าครูวีก็ได้ครับนะ ถ้าเกิดครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอยู่ครูก็จะอยู่ที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับ1204นะครับนะแต่ถ้าเกิดคุณครู ว่างเว้นจากการสอนกิจกรรมนะครับนะการเรียนการสอนก็จะมีภาระงานนะครับนะที่ต้องปฏิบัติอยู่ที่ห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับห้อง1101นะครับก็นักเรียนก็สามารถเข้าพบได้นะครับนะหรือในกรณีที่ต้องการติดต่อเร่งด่วนนะครับนะแล้วก็เป็นเรื่องไม่สำคัญมากนักก็ผ่านโทรศัพท์มือถือครับ 0895655904 นะครับนะเน้นย้ำครับอย่า โทรมาเล่นนะครับขอให้เป็นการติดต่อเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับหรือผ่านช่องทางอีเมลก็ได้ครับ virachitpong.p.gmail.com นะครับนะเพื่อจะได้ ไม่พลาดทุกช่องทางนะครับหรือกลุ่มไลน์ก็ได้ครับนะหรือแอดมาส่วนตัว ID Line ครับ vvvpcs นะครับนะอันนี้คือช่องทางติดต่อคุณครูนะครับ ต่อไปก็เป็น ใช้คำว่าเป็นข้อแนะนำนะครับข้อปฏิบัติในการเรียนนะครับที่เป็นเลิศสำหรับที่ครูใช้ ทดลองใช้แล้วก็ทดลองใช้กับตัวเองนะครับแล้วก็ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนหลายรุ่นมาแล้วนะครับนะแล้วรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จนะครับในการจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับนะครูก็มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศให้กับนักเรียนได้ลองไปใช้นะครับไม่จำเป็นต้องมาใช้กับวิชาวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะครับไปใช้กับทุกรายวิชาได้เลยนะครับใน ในหัวข้อแรกนะครับ ก็จะเป็นหัวใจนักปราชญ์นะครับ หรือที่เรียกว่าสุจิปุรินะครับ บางคนบอกว่าอ๋อหนูรู้อยู่แล้ว มันคืออะไรนะครับ บางคนบอกว่าอะไรอ่ะไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะวันนี้เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็อยากให้นักเรียนเอาไปปฏิบัตินะครับ แล้วก็ฝึกให้เกิดความชำนิชำนาญนะครับ ตัวแรกกันครับ คำว่าสุนะครับ มาจากคำว่าสุตะ สุตะแปลว่าอะไรครับ การฟัง การอ่าน การรับรู้ข้อมูลนะครับนะฉะนั้นการเรียนที่นักเรียนเรียนอยู่ตอนนี้ใช่แบบนี้หรือเปล่า นะครูสอนครูเปิดสไลด์ครูเขียนบนกระดาน นักเรียนก็ลอกลงไปในสมุดเลยนะครับนะ นักเรียนครับนักเรียนลองปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนใหม่ครับนะเริ่มจากการฟังก่อน การอ่านก่อน การรับรู้ข้อมูลก่อนนะครับ แล้วนำข้อมูลนั้นไปพิจารณาเพื่อให้เกิดความรู้ครับ นะนี่คือแนวปฏิบัติขั้นตอนที่ 1 เพื่อทำให้เกิดความเป็นเลิศครับ ต่อไปเมื่อนักเรียนฟังแล้วอ่านแล้วรับรู้แล้วนะครับ ในขณะที่นักเรียนฟังอ่านและรับรู้นะครับ นักเรียนต้องใช้จิครับ จินตนะคือการคิดครับ คิดในขณะที่นักเรียนฟัง คิดในขณะที่นักเรียนอ่าน นะครับ แล้วนำ ไปพิจารณาไต่ตอง จนเกิดการรับรู้ นะครับนะส่วนใหญ่แล้วนักเรียนได้แต่เขียน ได้แต่ฟังแล้วก็ปล่อยให้สิ่งที่เรียนฟังเนี่ยหลุดลอยออกไปนะครับ ซึ่งไม่ผ่านกระบวนการคิดเลย ฉะนั้นเด็กไทยต้องคิดเป็นครับ ต่อไปต้องคิดเป็นและคิดได้และคิดเก่งด้วยนะครับนะ เมื่อคิดแล้วนักเรียนมีความเข้าใจแล้วไต่ตองแล้วเกิดการรับรู้แล้ว แต่การรับรู้นั้นอาจจะ ถึงจุดสูงสุด อาจจะรับรู้ครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วนก็มาถึงขั้นตอนที่3ครับปุ มาจากคำว่าปุจฉาครับ ในกรณีที่นักเรียนคิดแล้ว ฟังแล้วคิดแล้วนะครับ ไม่เข้าใจเกิดข้อสงสัยนะครับ ให้นักเรียนถามครับ นะฉะนั้นในระหว่างจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ครูจะเปิดช่องให้นักเรียนได้ถาม ในกรณีที่นักเรียนเกิดข้อสงสัย หรือนักเรียนไม่ได้สงสัยเลย แต่อยากจะซักซ้อมความเข้าใจที่ถูกต้องของตัวเอง นักเรียนก็ถามครับ ว่าสิ่งที่นักเรียนเข้าใจนะมันถูกต้องไหม เราจะได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ อันนี้คือปุจฉาครับ สุดท้ายแล้วคือขั้นตอนที่เรียกว่าลิครับ ลิขิตแปลว่าอะไรครับ การเขียน การบันทึก การสรุปองค์ความรู้ครับ ฉะนั้น ต่อไป การเรียนการสอนไม่ใช่การลอกครับ ไม่ใช่การจดทุกตัวอักษรที่ครูสอน นะครับ นักเรียนต้อง สรุปออกมาเป็นองค์ความรู้ เขียน เป็น concept สำคัญสำคัญ แล้วนำ concept หรือองค์ความรู้นั้นไปทบทวน นะครับนะมันก็ย้อนกลับไป เรื่องเดิมอีกครับนะก็คือนักเรียนต้องไปทบทวนนะครับนะเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่ยั่งยืนนะครับนะอันนี้คือแนวปฏิบัติความเป็นเลิศในการเรียนรู้ขั้นต้นนะครับหรือขั้นที่1นะครับต่อไป แนวปฏิบัติอันที่2นะครับอันที่2นะครับบันได6ขั้นสู่ชัยความสำเร็จครับ บันได 6 ขั้นสู่ชัยความสำเร็จครับครูเชื่อว่า นักเรียนปฏิบัติตามแนว 6 ขั้นตอนนี้ นักเรียนจะไปถึงคำสุดท้ายครับ สู่ชัยความสำเร็จอ่ะมาดูบันไดขั้นที่ 1 ครับ เขาบอกว่าทบทวนความรู้เดิมก่อนเรียน เห็นไหมครับนะเชื่อมโยงกับสุจีปูริเลย นะเมื่อเรียนจดแล้วบันทึกแล้วได้ใจความ concept สำคัญแล้ว นักเรียนเอาข้อมูลพวกนี้ไปทบทวนครับ ทบทวนตอนไหนครับ ทบทวนความรู้ก่อนที่จะเรียน ก่อนที่จะเรียนในครั้งต่อไป ก่อนที่จะเรียนในชั่วโมงต่อไป นักเรียนไปทบทวนก่อนครับ เสร็จแล้วนักเรียนเสริมเติมความรู้ใหม่ครับ การเสริมเติมความรู้ใหม่เกิดจากหนึ่ง นักเรียนไปเพิ่มเติมองค์ความรู้ของตัวเองโดยการสืบค้น นะครับ 2. นักเรียนมาเพิ่มเติมเสริมองค์ความรู้จากห้องเรียน โดยการผ่านกิจกรรมการเรียนการสอน ฉะนั้นเมื่อนักเรียนมาเพิ่มเติมองค์ความรู้ในห้องเรียน นักเรียนก็ต้องอะไรครับ ใส่ใจในการเรียน นะมันถึงจะมีความรู้ใหม่เกิดขึ้น นะใส่ใจในการเรียนนะครับนะไม่พูดไม่คุยไม่เล่นนะครับทำให้เพื่อนเสียสมาธิในการเรียนนะครับ เพียรทำกิจกรรมเสริม นะในระหว่างจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครูก็จะมีกิจกรรมที่สอดแทรกเข้าไป เพื่อให้นักเรียนมีทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ เกิดองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เกิดเจตคติทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะครับนะฉะนั้นกิจกรรมเสริมถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญครับนะ เพิ่มเติมองค์ความรู้นะครับ ขั้นตอนนี้เมื่อนักเรียนได้ความรู้ใหม่ นักเรียนก็ต้องเอา ความรู้ที่นักเรียนได้ใหม่เนี่ยไปสรุป ไปทบทวนแล้วก็ไปเพิ่มเติมองค์ความรู้โดยการสืบเสาะหาความรู้ให้มากขึ้น บันไดขั้นสุดท้ายครับ สู่ชัยความสำเร็จ ถ้านักเรียนปฏิบัติตาม 6 ขั้นตอนหรือบันได 6 ขั้นนี้ครูเชื่อว่านักเรียนจะไปถึงขั้นสุดท้ายครับชัยสู่ชัยแห่งความสำเร็จได้นะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็ได้รับคำแนะนำในเรื่องของแนวปฏิบัติ ขอบข่ายเนื้อหาวิชาที่จะใช้เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 3 หน่วยการเรียนรู้ครับนะ หน่วยการเรียนต่างๆ ภาระงานชิ้นงานการวัดผลประเมินผลตลอดจนข้อเสนอแนะนะครับ ช่องทางในการเรียนนะครับ แล้วก็แนวปฏิบัติในความเป็นเลิศในการเรียนนะครับ ก็ฝากนักเรียนกลับไปทบทวนนะครับ เนื้อหาวิชาที่ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนนะครับ ไปทบทวนเนื้อหาที่หนังสือที่ครูมอบให้ไปแล้วนะครับ นักเรียนคนใดต้องการกลับมาชมคลิปย้อนหลังนะครับ กลับมาดูเนื้อหาย้อนหลัง หรือกลับมาทบทวน หรือต้องการรอ คลิปวิดีโอต่อไปเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนในแต่ละหัวข้อหรือแต่ขั้นตอนแก่ละวาระวิชาที่ครูจะอัปโหลดลงไปนะครับนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง KV Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อไม่พลาดการติดต่อนะครับ ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จนะครับในการเรียนนะครับ สวัสดีครับ